จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วจากก่อนสงกรานต์ขออนุญาตจัดบุฟเฟ่ต์หนักๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอไปสู้ขู่สุคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปากสิพาไปตำแซลมอนฉ่ำๆอีกละจ้าร้านเก่าเจ้าประจำร้านเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ้าตี๋ใหญ่ชาบูนะจ๊ะสาขาขอนแก่นจ้ะพี่น้องมามื้อนี้เฮาก็มีแต่แต่โตหนักๆโตเต็งๆเลยจ้ะ <laughs> มาวันนี้ก็คือสาวปามีโอกาสเนาะจ้ะเขามาหาพ่อพลอยเพิ่นเนาะจ้ะอยู่ขอนแก่นก็คือมากับลุงลุงอีลุงลุงก็เลยว่าสิพาไปกินแซลมอนจัดไปจ้ะลุงลุง <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะสาวเปียโนเห็นพอมากก็ดีใจบักคักบักแน่จ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวปาก็ขออนุญาตออกโตไว้เด้อจ้ะมื้อนี้ว่าสาวปาบ่คุ้มอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้โคตรของโคตรบ่คุ้มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> แต่ว่าแนมในภาพส่วนรวมเนาะจ้ะก็คือกินกันหลายคนน่ะนะจ้ะก็เบิดหลายเติบอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้ะ รวมๆกันแซลมอนก็สิเบิดประมาณ ห้าหกร้อย ชิ้นเจ็ดร้อยก็สิได้อยู่ดอกมั้งจ้ะพี่น้องคิดว่านะจ้ะเพราะว่าพากันไล่ๆกันมานี่นะจ้ะ เพราะว่าแซลมอนน่ะซาซิมิเนาะจ้ะสั่งมารอบแรกนี่คือหนึ่งร้อยชิ้นเนาะจ้ะ <laughs> แล้วก็สิเป็นหอยอีกเนาะจ้ะแล้วก็จะเป็นแซลมอนดองอีกหนึ่งร้อยหรือสองร้อยชิ้นนี่แหละจ้ะรอบแรกเนาะจ้ะระหว่างที่เฮารอแซลมอนมาเนาะจ้ะสาวปลาก็กินหอยถ่าไปเลยจ้ะพี่น้องป๊าดหอยคือตัวใหญ่ๆฉ่ำๆกันไปเลยจ้ะพี่น้องหอยฉ่ำไม่ไหวจ้า อันนี้ก็บ่แม่นสาวปลากินผู้เดียวเด้อจ้ะสาวปลาก็แบ่งแฟนกินนำเนาะจ้ะอ้าวระหว่างรอแซลมอนล็อตที่สองมาจ้าเอาสาวปลาขออนุญาตจัดชาบูไปเลยจ้า ชาบูกันฉ่ำๆเนาะจ้ะมื้อนี้สาวปลาเลือกเป็นชาบูชาบูชุบน้ำดำโอ๊ยชาบูน้ำซุปดำแล้ว <laughs> น้ำซุปกระดูกหมูจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งติละจ้ะหมึกก็คือตัวใหญ่ฉ่ำมากจ้ะพี่น้องจ้ะกุ้งดองอยากจะบอกว่ามีตั้งแต่สาวปลาก็แฟนกินจ้ะสั่งมายี่สิบตัวไม่มีใครจัดเลยจ้าแต่ว่าความรู้สึกรู้สึกว่ามื้อนี้กุ้งดองสิตัวใหญ่กว่าเก่าจ้ะพี่น้องจ้าเนื้อกุ้งวันนี้ก็คือพอดีมากจ้ะพี่น้องจ้าไม่เค็มเลยจ้ะพี่น้องแฟนสาวปลาว่าเออบ่เค็มว่าสันว่าอ้ายแล้วก็มากินซอยได้จ้ะพี่น้อง <laughs> เออสาวปลาก็ว่ามากินซอยกันแน่โอ้ยเมื่อวานเขาละขึ้นหอดเจ้าของหลายสาวปลา <laughs> บ่แม่นหยังเจ้าของกินชาบูสิบ่เบิดไปกับลุงสองคนน่ะแม่จ้ะพี่น้องโอ้ยขึ้นหอดแฟนบักอย่างใหญ่โอ้ยสมาขึ้นหอดแฟนแท้เด้ว่าพี่น้องจ้าอ้าวแซลมอนมาอีกแล้วจ้า ล็อตนี้แฟนก็คือสั่งหอยมาอีกสิบตัวนะจ๊ะกับแซลมอนมาอีกสองร้อยชิ้นจ้ะพี่น้องจ๋าอยากจะบอกว่าแซลมอนอยู่ตีใหญ่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง มันชิ้นไม่หนาได้จ้ะพี่น้องจ๋าชิ้นบางแล้วก็กิน ความรู้สึกเป็นแบบว่า <laughs> กินแล้วบ่เลี่ยนไว้จังซี่นะจ้ะพี่น้องจ๋ากุ้งแม่น้ำหนึ่งจานจุกๆจ้าบ่มีไผกินนำเลยจ้ะพี่น้องเอาบ่มีไผกินสาวปลาก็สู้อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะสาวปลา <laughs> เฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้วมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เว้าอีหลีว่าสาวปลากินบ่ได้อีหลีคือแบบว่าระหว่างที่เรารอกินแซลมอนนะแม่จ้ะพี่น้องก็คือแซลมอนมันขาดตอนไปเนาะจ้ะเฮาสั่งมาแล้วมันขาดตอนไปสาวปลาก็อิ่มไปเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นคือสาวปลาบ่แบบว่าถ้ามันกินได้กินขาดตอนไปแล้วนี่มันสิอิ่มไปเลยน่ะนะจ้ะพี่น้องจ้ะสาวปลาก็ <laughs> สู้ต่อบ่ได้ปานใดจ้ะอันนี้ก็คือแซลมอนสุดท้ายเนาะจ้ะล็อตสุดท้ายมาเบิ่งจ้ะ ถาดละร้อยจ้าพี่น้องจ้าอ้าวจัดมันลงไปจ้าห้วยมื้อนี้ไล่ไปไล่มานี่ไล่เบิ่งกับลุงลุงน่าจะหมดประมาณหกเจ็ดร้อยชิ้นแต่ว่าความที่แซลมอนมันมันเนื้อบ่หนาน่ะนะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> อันนี้ก็เริ่มนิ่งกันกินละจ้าเอาลุงเกิดกินว่าสันฮะ <laughs> ลุงเกิดว่าเออซอยได้ซ้ำนี่เด้อว่าสันป๊าดลุงเกิดนี่คือซอยชีวิตได้หลายคักจ้ะพี่น้อง ทุกคนก็เริ่มอิ่มแน่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านิ่งกันบักคักเบิ่งลุงเกิดก็ซอยไปได้ครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะก็แบ่งหน้าแบ่งหลังจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งผลงานในการกินวันนี้จ้า <laughs> มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝากผลงานสุดท้ายไว้ก็พอๆกับน้องเปียโนเนาะจ้ะสดไอติมปิดท้ายกันเลยจ้ะพี่น้องจังใดก็ฝากแชร์แหน่เด้อจ้า